สวัสดีเพื่อนๆชาว Gunner ขยี้ข่าวทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวของสโมสรอาร์เซนอลที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ครับ เริ่มแรกประเด็นแรกก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับนักเตะที่จะต่อสัญญาอยู่ต่อทางอาร์เซนอลต่อไปสองราย รวมไปถึงประเด็นของทางดีแคลนไรซ์แล้วก็แบ็คขวาคนใหม่ที่อาร์เซนอลมีข่าวเชื่อมโยงว่าอยากจะดึงมาจากทีมตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกหลังจบฤดูกาลนี้ครับ ไปเริ่มต้นที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับเริ่มแรกครับผมก็เป็นประเด็นที่ยืดเยื้อกันมานานผมกับดีลทางวิลเลียมซิบาล่าสุดครับเดวิดออนสตีนอ๋อเปิดเผยข้อมูลสำคัญครับว่าวิลเลียมซิบานั้นตกลง เงื่อนไขส่วนตัวจะอยู่กับทางอาร์เซนอลต่อไปอีกสี่ปีครับผมเป็นการเซ็นสัญญาฉบับใหม่จะยาวถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับแล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าจะเซ็นสัญญา ในระดับค่าเหนื่อยจำนวนสูงถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับก็ถือได้ว่าเป็นค่าเหนื่อยที่อยู่ในอันดับต้นๆของทีมอาร์เซนอลณขณะนี้ครับก็อาร์เซนอลเนี่ยก็ทำตามภารกิจนะครับก่อนจะซื้อนักเตะเนี่ยก็ต่อสัญญานักเตะตัวหลักแกนหลักให้อยู่ทีมต่อไปนักเตะบรรดาดาวรุ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกาเบรียลมาเยสกาเบรียลมาเตลี่อารอนแลมเซลโบโยซาก้าแล้วก็รายล่าสุดของทางวิลเลียมซาลิบาครับ ซึ่งหลายคนหลายฝ่ายก็มองว่าเอ้าทำไมยังไม่เซ็นสัญญาสักทีมีแค่มีการเปิดเผยข้อมูลว่าจะต่อจะต่อทำไมไม่ต่อสักทีเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านักเตะตอนนี้เดินทางไปพักผ่อนครับผมพักร้อนหลังจบฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกครับ แล้วก็มีการคาดหมายว่านักเตะนั้นจะกลับมาเซ็นสัญญา เกี่ยวกับเรื่องเอกสารเนี่ยในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านี้ครับก่อนช่วง pre-season ครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนักเตะเดินทางไปพักร้อนที่เกาะสวรรค์ประเทศกรีซก็คือมิโคนอสครับ ก็เดินทางไปกับของเพื่อนของเขาครับผมกับทางวิลเลียมซิบาครับต่อแน่นอนครับผมเหลือเพียงแค่รอนักเตะกลับมาจากการพักร้อนเท่านั้นเองครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับผมต้อนรับต้นสัปดาห์นี้ครับ รายที่สองครับผมที่จะต่อสัญญาก็คือทางลีดเนลสันนะครับนักเตะเนี่ยก็จะต่อสัญญาทางอาร์เซนอลสี่ปีเช่นเดียวกันสัญญาของตัวนักเตะนั้นไม่มีปัญหานักเตะก็ ปฏิเสธนะครับผมความสนใจจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงลีกอื่นๆด้วยนะครับผมอยากดึงตัวเขาไปร่วมทีมแต่ทางลีดเนลสันก็มองว่าเขาเนี่ยอยากจะฝากอนาคตกับทางอาร์เซนอลต่อไปอยากจะพิสูจน์ตัวเองเพราะว่าเป็นลูกหม้อของทางอาร์เซนอลมาตั้งแต่ชุดเยาวชนนะครับ สัญญาของตัวนักเตะผมจะต่อ สี่ ปีจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ แล้วก็ค่าเหนื่อยก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเพิ่มขึ้นจาก สองหมื่น เป็นค่าเหนื่อยระดับประมาณ หกหมื่น ครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีต้อนรับต้นสัปดาห์เช่นเดียวกันครับ แล้วก็มีข่าวเพิ่มเติมนะว่าอาร์เซนอลนั้นหลังจากต่อสัญญาลีดเนลสันวิลเลียมซิบา ตอนนี้เนี่ยก็มีการพูดคุยสัญญาฉบับใหม่ของทาง มาร์ตินโอเดนการ์ดด้วยนะครับ สัญญาของตัวนักเตะนั้นยังคงเหลือยาวอยู่ แต่ทางอาร์เซนอลก็มองว่ามาร์ตินโอเดนการ์ดนั้นเป็นแกนหลักของทีม เป็นกัปตันทีมรุ่นใหม่ของทางอาร์เซนอลอยากจะจับนักเตะนั้นให้อยู่ยาวทางอาร์เซนอลต่อไปครับผมนักเตะมีความสุขดี และก็น่าจะไม่มีปัญหาในการต่อสัญญาฉบับใหม่ของทางอาร์เซนอลต่อไปอีกนะครับ จบจากข่าวการต่อสัญญานักเตะอาร์เซนอลนะครับผมไปกันต่อครับ ไปดูข่าวตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างครับผม ล่าสุดก็เป็นข้อมูลของทางโรมาโน่ที่ออกพูดถึงดีลของทางดีแคนไลท์ครับผม บอกว่าอาร์เซนอลครับผมหลังจากที่รอคอยมาอย่างยาวนานนะครับ ให้ทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นเสร็จสิ้นภารกิจ นัดชิงชนะเลิศ ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมซึ่งทางเวสต์แฮมนั้นก็ได้รับถ้วยรางวัลได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับผมสามารถชนะทางฟิออเรนติน่าได้ ทีนี้ก็ทำให้อาร์เซนอลผมมีช่องว่างแล้วนะผมมีระยะเวลาแล้วนะครับว่าสัปดาห์นี้ครับจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อคว้าตัวดีแคนไลท์เข้ามาสู่ทีม หลายสื่อหลายเจ้าบอกว่าค่าตัวที่อาร์เซนอลยื่นไปรอบแรกนะครับผมจะเป็นเงินจำนวนสูงถึง เก้าสิบสอง ล้านปอนด์ครับทำลายสถิติที่เราเคยจ่ายให้กับการดึงตัวนิโคลัสเปเป้ เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ครับ อันนี้เรายื่น ยี่สิบเก้า อันนี้เรายื่น เก้าสิบสอง ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวดีแคนไลท์เข้ามาสู่ทีมครับ การยื่นนั้นจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ครับ ส่วนบรรดาทีมอื่นครับผมอย่างเช่นแมนยูหรือว่าบาเยิร์นมิวนิกที่สนใจในตัวของทางดีแคนไลท์เช่นเดียวกันเนี่ยในส่วนของทางแมนยูนั้น งบประมาณการเสริมทัพนั้นก็น่าจะไม่เพียงพอครับ แล้วก็เป้าหมายหลักของทางแมนยูตอนนี้ก็คืออยากได้ตัวเมสันเมาส์มาร่วมทีมก่อน ส่วนทางบาเยิร์นมิวนิกก็มองว่านักเตะนั้นอยากค้าแข้งที่กรุงลอนดอนต่อไป ไม่อยากย้ายลีกย้ายประเทศครับ เพราะทางดีแคนไลท์นั้นก็เพิ่งจะเริ่มลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวที่กรุงลอนดอนครับ อยากไปเล่นในทีมที่เล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาร์เซนอลให้ได้บาเยิร์นมิวนิกให้ได้แมนยูให้ได้แต่ในเงื่อนไขการที่อยู่กรุงลอนดอนนั้น สองทีมอย่างทางแมนยูแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนั้นไม่สามารถตอบโจทย์ดีแคนไลท์ได้ครับอาร์เซนอลสามารถมีภาษีดีกว่าในการดึงตัวดีแคนไลท์เข้ามาสู่ทีมครับ ย้ายมาอยู่อาร์เซนอลเนี่ยไม่ต้องย้ายบ้านนะครับผมไม่ต้องย้ายเมืองครับ ก็จับตาดูให้ดีครับผมวันสองวันต่อจากนี้เนี่ยน่าจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อคว้าตัวดีแคนไลท์เข้ามาสู่ทีมครับ จบจากข่าวทางดีแคนไลท์ครับผมไปดูข่าวแบ็คขวากันบ้างครับ อันนี้ก็เป็นรายชื่อที่น่าแปลกใจมากนะครับ ผู้รายงานข่าวตรงนี้ก็คือนักข่าวสายฟุตบอลทีมชาติ เบลเยียมครับผมซาชานะครับ ก็ถือว่าเป็นนักข่าวระดับสูงครับอ๋อเปิดเผยว่าอาร์เซนอลครับผมตอนนี้ได้มีการเริ่มต้นเจรจาในการคว้าตัวติโมธีคาสตาเย่ครับผมฟูลแบ็กจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมในตลาดซื้อขายเตะซัมเมอร์นี้ครับแล้วก็มองว่านักเตะนั้นมีประสบการณ์สูงมากๆในพรีเมียร์ลีกค่าตัวก็น่าจะไม่แพงเลยมากมายแล้วก็มีการประเมินค่าตัวนักเตะไว้ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์อาร์เซนอลมองว่าพร้อมจ่ายค่าตัวตรงนี้สำหรับแบ็คขวาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับผมทีมเลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ก็มีปัญหาทางด้านการเงินใช่ไหมครับนักเตะก็นักเตะหลายๆคนเนี่ยก็พยายามจะผลักดันให้ตัวเองย้ายทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางยูริเตมันเนี่ยก็ไปทางแอสตันวิลล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นการเซ็นฟรีด้วยนะครับรวมไปถึงเจมส์แมดิสันก็มีทีมอย่างทางสเปอร์แล้วก็นิวคาสเซิลอยากได้นักเตะรายนี้ไปร่วมทีมรวมไปถึงคาสตาเย่ด้วยซึ่งเขาบอกว่าในดีลของทางคาสตาเย่นั้นจะเป็น choice อันดับสองหากอาร์เซนอลนั้นพลาดการคว้าตัวอีวานเฟเนซ่าจากทางสโมสรเรอัลบายาโดลิดครับซึ่งตอนนี้ตัวเต็งที่ได้ตัวนักเตะอย่างทางอีวานเฟเนซ่านั้นก็คือทางดอร์ทมูลครับดอร์ทมูลเนี่ยมีความน่าจะเป็นในการดึงตัวอีวานเฟเนซ่ามากกว่าอาร์เซนอลครับตอนนี้อาร์เซนอลกำลังสองจิตสองใจอยู่ครับว่าจะเอานักเตะดาวรุ่งจากต่างลีกหรือจะเอานักเตะอายุมากกว่าอย่างทาง คาสตาเย่จากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เข้ามาร่วมทีมครับแต่ความคิดส่วนตัวผมก็มองว่าเอานักเตะที่อายุน้อยกว่านี้ได้ไหมฮะเพราะว่าคาสตาเย่เนี่ยผมก็มองว่า อายุมากเกินไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วทีนี้ก็เป็น choice อันดับสองต่อจากอีวานเฟเนสตาอาร์เซนอลนั้นก็น่าจะลองยื่นยับๆนะครับผมในการดึงตัวอีวานเฟเนสตามาร่วมทีมเสียก่อนหากดีลนั้นไม่เกิดขึ้นนะครับนักเตะย้ายไปทีมเสือเหลืองดอร์ทมุนด์เนี่ยอาร์เซนอลก็น่าจะหวนมาล่านักเตะทางคาสตาเย่ครับ อ๋อเพื่อนชอบหรือเปล่าผมคาสตาเย่ ก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และทั้งหมดนี้เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาของคลิปผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์ด้วยครับผม